อดีตจอมแฉเพื่อชาติที่ได้ยุติบทบาทตนเองลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยอย่างคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เมื่อเช้าที่ผ่านมาผมได้รับภาพสุด exclusive นะครับโดยเลขาของคุณชูวิทย์เนี่ยมีการส่งภาพเหล่านี้ให้กับนักข่าวนะครับเป็นภาพที่คุณชูวิทย์นั่งรถเข็นวีลแชร์อยู่ที่สนามบินเตรียมเดินทางไปรักษาอาการป่วยจากมะเร็งที่ประเทศอังกฤษ ในภาพในคลิปเราก็จะเห็นว่าคุณชูวิทย์นั่งรถเข็นวีลแชร์ครับต้องบอกว่าสีหน้าท่าทางก็ เหมือนคนป่วยนี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับขณะที่ก็มีลูกสาวอย่างพี่ตะ นะครับตระการตาเนี่ยนะครับก็อยู่ใกล้ชิดดูแลคุณพ่อไม่ห่างนะครับขณะที่หลายคนแฟนคลับก็บ่นคิดถึงคุณชูวิทย์แน่นอนว่าเราทราบกันดีนะครับแฉครั้งสุดท้ายคือแฉเรื่องคุณเศรษฐาครั้งนั้นเป็นการแฉเพื่อชาตินะครับคุณชูวิทย์ไม่เห็นด้วยที่คุณเศรษฐาจะขึ้นสู่ตำแหน่งนายกทั้งนั้นที่มีจุดด่างพร้อยมากมายนะครับแต่วันนั้นคุณชูวิทย์ก็ประกาศยุติบทบาทบอกว่าการแฉวันนั้นจะเป็นการแฉครั้งสุดท้ายพร้อมกับบอกให้ทราบว่าตนเองเนี่ยอยู่ในอาการป่วยด้วยโรคมะเร็ง และ กำลังจะไปรักษาตัวที่ประเทศอังกฤษก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมมีคนแชร์ภาพว่าแกเนี่ยอยู่บนรถบ้านแถวบางแสนกับน้องหมา อันนั้นจะเป็นการเที่ยวช่วง ก่อนจะไปรักษาตัวไปพักผ่อนนะครับวันนี้เนี่ยต้องไปรักษาตัวที่ประเทศอังกฤษหลายคนก็ส่งกำลังใจให้แกนะครับแล้วก็ขอให้การรักษาเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ราบรื่นครับ